สวัสดีครับ ผมไว้จาก World Camera ครับ ตอนนี้เข้าสู่รายการ What's in the Bag EP 2ตอนนี้เราอยู่ที่มหาลัยกรุงเทพรังสิต วันนี้เราก็จะพาไปดูว่าช่างภาพเขาจะใช้กล้องอะไร เลนส์อะไรและเหตุผลอะไร ติดตามชมได้เลยครับ พี่ครับสวัสดีครับ รบกวนสัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อครับ
สัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ต
ครับ
ผมอยากสัมภาษณ์ว่าพี่ใช้กล้องอะไร เลนส์อะไร และเหตุผลอะไรครับ
อ๋อใช้ Nikon ครับรุ่น C6 II ครับแล้วก็เลนส์ตอนนี้ติด50มิลอยู่ครับผม
แล้วเหตุผลอะไรที่พี่ใช้เซตเนี่ย
ของ body อะครับมันเบาแล้วก็พกพาง่ายสะดวกนะครับระยะเลนส์50ก็คือกำลังพอดี
กำลังพอดีไม่หนักไป
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ พวกระยะมันถ่ายได้หลากหลายครับ
หลากหลาย คือเราเน้นน้ำหนักเบาไว้ก่อน
ใช่ครับ
สุดท้ายครับ ฝากเพจติดต่อผลงาน
เพจติดต่อจะเป็นRTP photography ครับ
RTP Photography
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไปเราไปหาช่างภาพคนที่สองกัน โทษครับ โทษครับ
ครับผม
ขอสัมภาษณ์นิดนึง
ได้ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
เออเนาะชื่อบิ๊กครับผม
ชื่อบิ๊ก พี่จะสัมภาษณ์ว่าเราใช้กล้องอะไร เลนส์อะไร และเพราะอะไร
โอเคได้ครับผมพอดีผมใช้ Nikon D750 ครับ
D750
ใช่ครับเป็นตัวนี้เลยที่
เป็นตัวนี้เลย
กับคู่กับเลนส์50 1.8ตัวเริ่มต้นที่ดีเลยครับ
เป็นที่ดี อ้าว ทำไมยังถึงใช้เซต DSLR อยู่ ทั้งที่ทุกคนใช้อยู่ในยุค
เออ
mirrorless กันหมดแล้ว
ทั้งที่ว่ามีงบแบบจำกัดด้วยเพราะยังแบบติดในหลายอย่างอยู่แต่ในอนาคตอ่ะคืออัพไปแน่นอน
อ๋อ ติดหลายๆอย่าง อัพไปแน่นอน อัพไปตัวไหน
จะไป Z62 ไม่ก็ Z8 ถ้ามีกำลังจริงๆเออครับผม
นึกถึงกล้องนึกถึง World Camera นะ
ได้ครับ
ทักมาได้เลย
ได้เลยไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา แล้วที่ใช้เซตตัวนี้มา ถือว่าโอเคไหม
โอเคมากเพราะระยะก็โอเคที่ใช้อยู่ทั้งรับงานอะไรเงี้ยคือดีมากแล้วระยะมันครอบคลุมด้วย
ควบคุมพกพาง่าย แต่ว่าน้ำหนักก็เยอะหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ๆก็ยังเป็นแบบก็เข้าใจแหละว่า DSLR มันยังหนักอยู่ ใช่ครับผม
แต่ว่าด้วยที่ว่าเราเพิ่งรับงานหรือถ่ายนานยัง
ก็รับมาได้ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็
ใช่ครับ
DSLR ก็ยังเอาอยู่
เอาอยู่
ยังไม่ถึงขั้นไปเปลี่ยนเป็น mirrorless เหมือนคนอื่นเขาแต่อนาคตไม่แน่
เนี่ย ใช่ครับ เนี่ยใช่แล้ว
Z8 ผมแนะนำ
Z8 แน่นอน
Z8 เลนส์ 50 f
1 2
1.2 เซตนี้คือ
สุดแล้วมันไม่มีม่านด้วยเป็น
สุด
Electric Shutter ล้วนๆเลย
ใช่ สุดท้ายนี้นะ พี่ขอฝากผลงานหน่อย เพจ Facebook
อ๋อครับ มีติดตามได้ทั้งสองทางคือ Facebook คือคุณ Big Photography และ IG ก็เป็นคุณ Big Photography เหมือนกันครับผม
วันนี้ผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เราก็ไปหาช่างภาพคนถัดไป เดี๋ยวน่าอยู่แถวนี้แหละ แถวตึกนิเทศน่าจะเยอะ มั้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ผมนายครับพี่
นายผมรบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะ
ครับผม
ว่าตอนเนี้ยเราใช้กล้องอะไรเลนส์อะไรและเพราะอะไร สัมภาษณ์ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
นายตอนนี้ใช้กล้องอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ใช้ fujifilm X-H1 ครับ
S1 กับเลนส์
เลนส์ Sigma 30 1.4ครับ
ทำไมถึงใช้กล้องตัว APS-C ในการถ่ายงานเอ่ย
ส่วนตัวผมมองว่า ในบรรดากลุ่มคนใช้ฟูจินะครับ
ครับ
มันเป็น APS ด้วยความที่ว่าเป็น APS-C ก็จริงแต่ทีเนี้ยฟูจิเขาให้ Dynamic Range มาด้วยในตัวมันก็เลยมีความยืดหยุ่นของไฟล์ถ้า
ได้มากกว่า
ได้ เทียบเท่า Full Frame ก็ไม่เท่าครับแต่ว่ามันความยืดหยุ่นของไฟล์มันก็อยู่ในขั้นที่โอเคดีเลย
เรารู้สึกว่าโอเคกับเซตนี้ไหม ลงตัวไหม
อืม body โอเคครับ
body โอเค
ถึงมันจะเป็นแค่ตัวแบบเริ่มต้น
เริ่ม
ไม่สูงมาก
ไม่สูงมาก
ใช่แต่ว่า มันมีข้อดีของมันนะครับ body
มีข้อดีของมันแต่ว่าข้อดีของเรา
ใช่
ข้อดีของมันมันอยู่ที่คนถ่ายเนาะ
ใช่มันอยู่ที่คนถ่ายมันไม่ได้
อยู่ที่คนถ่าย
ตัวกล้องเป็นส่วนหนึ่ง
ตัวกล้องส่วนหนึ่งโอเค
ใช่ครับ
อ่ะผมฝากนิดนึง เพจ ติดต่อช่องทางการติดต่อฝากงานหน่อย
ได้ครับ เพจ Photo is here นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ
ขึ้นให้
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เบียร์ครับ
เบียร์ครับไม่ทราบว่าพี่ใช้กล้องกับเลนส์อะไรอยู่เอ่ย
ใช้ Sony A7 Mark IV แล้วก็
เลนส์
35 GM 1.4 ครับ
ผมขอสอบถามหน่อยว่าทำไมพี่ใช้เซตนี้ในการถ่ายรับงาน
ก็ หนึ่งเลยคล่องตัว ผม เป็นคนที่แบบไม่พกแบบกล้องตัวใหญ่มาก
กล้องตัวใหญ่เน้นน้ำหนักเบาพกพาง่าย
ใช่ ใช่ครับใช่เน้นเบาเน้นคล่องตัว
คล่องตัวแล้วรู้สึกพี่โอเคไหมกับเซตนี้ที่พี่ถ่ายงาน
โอเคครับถือว่าดีเลย
คุ้ม
คุ้ม
บาททุกสตางค์
คุ้มครับถึงแม้จะแพง <laughs> ใช่
แพง คือตอนต้นทุนมันแพงแต่ว่าถ้าใช้งานมาเนี่ยคือว่ามันคุ้ม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ในการแบบน้ำหนักเบาอะไรอย่างนี้
อืมอืมใช่ถูก
ไฟล์งานก็โอเค
โอเคเลย
โอเคครับผมขอฝากเพจติดต่อ IG ฝากงานหน่อย
ถ้าเป็นเพจครับ Shutter 9ครับ
ชัตเตอร์ไน
ใช่ SHUTTER 9
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อโตครับ
ชื่อโต้ไม่ทราบว่าพี่ใช้กล้องอะไรกับเลนส์อะไรอยู่ครับ
ครับผม ตอนนี้ใช้สอง body ครับ
สอง body ตัวไหนบ้างเอ่ย
มีตัวนี้ A74
AJ4
แล้วก็ยิบไอตัว50 GM Mark 2
GM
ไอ GM 1.2
1.2แล้วอีกตัวอะพี่
เป็น Mark 3ครับ
Mark 3
แล้วก็35 1.4
35 1.4
GM ใช่
แล้วสองตัวนี้พี่ใช้งานลำบากกันไหมที่ระยะที่
เอ่อไม่ไม่ลำบากเพราะตอนแรกเคยใช้เมื่อก่อนเคยใช้35กับ 85แล้วรู้สึกว่าระยะมันค่อนข้างจะห่างกัน
ต่างกันนิดเดียว ครับ ห่างกันเกิน
ใช่ก็เลยแบบมาใช้50แทนตัวเนี้ย
อืม
มันตัว A74 อะข้อดีมัน มัน crop แล้วมันก็สามารถเป็นระยะประมาณเกือบเกือบ80ได้
80ได้ แล้วก็พิกเซลก็แทบหายไปนิดเดียว
ใช่ ใช่มัน
เพราะไฟล์มันละเอียดกว่า
ใช่ก็เลยแบบว่าเอามาเป็นกล้องหลัก
กล้องหลักแล้วผมสอบถามนิดนึงกล้องทั้งสองตัวเนี้ยทั้งเซตเนี้ยทั้งสองตัวเนี้ย
ใช่ ครับ
พี่คิดว่าคุ้มไหมกับที่พี่ ต้นทุนที่พี่ใช้ไป
คุ้มนะเพราะว่าตอนเนี้ยตอนพี่ซื้อ day one เลยแล้ว ก็ใช่ก็
Day one
ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไร
ไม่มีหาจุกจิก
ใช่แล้วก็ตัวนี้ด้วยก็ซื้อแบบตั้งแต่วันแรกๆเลย
วันแรกๆแล้วตัวสามอะพี่
ใช่ก็ใช้มาตลอด พวกนี้ ตัวสามนี่พี่ซื้อมือสอง
มือสอง
กับอันนี้ก็คือได้อันนี้ก็มือหนึ่งเหมือนกันก็ซื้อใช่ไม่ได้คุ้มราคามากยิ่งตอนราคาตอนนี้มันดีอยู่แล้ว
มือหนึ่ง คุ้มละ ดีอยู่แล้วคุณภาพไฟล์ทั้งสองของ
ใช่
Sony เราขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันดีอยู่แล้ว
อ่าใช่ ใช่ตัวเนี้ยใช้จบหลังกล้องเยอะเยอะมากเพราะว่าลูกเล่นของมันเพิ่มขึ้นมากกว่าไอตัวใช่
มี เพราะว่าระบบ พวกระบบ AI ต่างๆมันฉลาดขึ้น
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
อ่า สุดท้ายครับพี่ผมฝากผลงานช่องทางการติดต่อด้วยครับ
อ๋อโอเค อ่าชื่อเพจโต้ไหนกล้องครับ
อะไรนะครับ
โต้ไหนกล้อง
โต้ไหนกล้อง
ใช่แค่นั้นเลย
คือต่อเต่าสระโอ
ใช่ต่อต่อโอไม้โทแล้วก็ไหนกล้อง
งั้นเลย ต่อ ไหนกล้องโอเคครับขอบคุณพี่มากครับครับ
ครับผม ขอบคุณมาก ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่ใช้กล้องอะไรกับเลนส์อะไรอยู่ครับ
ใช้ Canon R6 Mark II อะครับ
ผมมาถูกกับเลนส์
กับเลนส์ 135 L ครับ
โอ้135 L
ใช่
พี่เก็บ candid
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะชอบเน้นแบบว่า Candid
candid ละลายหลัง
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะตัวนี้ลุยอย่างเดียวเลยครับ
ดูอย่างเดียวแต่ว่าพี่ใช้ตัว เป็นเลนส์ของ EF
อ่าไม่ครับใช่ๆเป็น EF ครับ
เป็นของ EF แล้วพี่ไม่สนใจที่เป็น RF มั่งเหรอ
ก็ยังสนใจอยู่ครับดูเป็นตัว70-200อยู่
70-200
ใช่ครับ
ผมว่าเล็กพอดีเลยนะ
พอดีครับกำลังดีครับ
กำลังดีกับ
ใช่
ใช้กับกล้องที่มีระบบโฟกัสไวขนาดนี้
ถูกต้องครับดูไว้อยู่ครับแต่ว่าราคามันยังอาจจะยังสูงอยู่
สูงอยู่หน่อย
ครับ
เดี๋ยวก็รอถัดไปรอดูไปเรื่อยๆ
ใช่ ครับผม
แล้วผมถามนิดนึง
ครับ
ในเซตเนี้ยที่พี่ใช้อ่ะ
ครับ
มันเพียงพอไหม
จริงๆผมจะใช้อยู่3เลนส์ครับก็คือตัว50
50
เลนส์50ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว16-35
16-35
ครับ
50นี้ผมถามหน่อยเป็น50ตัวไหนครับ
จริงๆผมใช้เป็นตัว1.8
1.8 คือ STM
ใช่
ตัวเล็กเลย
ใช่ครับ
ตัวยอดนิยม
อาครับราคามันค่อนข้างถูกแล้วก็
จับต้องง่าย
จับต้องง่ายครับ อาครับผม
โอเคครับผมฝาก ช่องทางการติดต่อผลงาน
อ๋อครับชื่อเพจนะครับ TB Photo นะครับ ครับผม
TB
TB Photo
โอเคครับขอบคุณพี่นนท์มากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพวกพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อวิทย์ครับ
วิทย์
ชื่อติครับ
เตะ
ชื่อไกครับ
ไกล
ชื่อเจษครับผม
ชื่อเจษ
ครับผม
จ้องจะ
ไม่ครับ
ไอ้ไม่ อ่ะผมถามพี่วิทย์ก่อนเลย
ครับผม
พี่ใช้กล้องอะไรเลนส์อะไรและเหตุผล
อันนี้เป็น Nikon Z6 2 แล้วก็ 50 1.2 ครับ
แล้วคิดว่าเซตนี้พอไหม
พอแล้วครับผม
พอในการถ่ายงาน
พอแล้วไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ยังไม่มีขยับไม่มีตังค์ขยับไปแล้วครับ
แล้วภาพที่ได้กับไฟล์ที่ได้เป็นไงบ้าง
รู้สึกพอใจมากครับ
พอใจเหลือล้น
เหลือล้น แต่ติดอย่างเดียวเรื่องโฟกัส
โฟกัสทำไม
มันไม่ค่อยได้ดังใจสักหน่อย
ไม่ได้ดังใจ
ใช่
โอเค
ครับผม ใช้ Nikon Z6 ตัวแรกครับ
ตัวแรกเลย
กับเลนส์85 1.8 S Line
เหตุผลที่ใช้
เพราะรู้สึกชอบถ่ายสาว
ถ่ายสาว
ใช่
ชอบ
แบบเป็นแบบ portrait ละลายหลังสวย
แล้วคิดว่าจะอัปเกรดไหม
ๆ ก็อนาคตน่าจะมีครับ แต่คือตอนนี้ยังพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่
มีอยู่
ใช่ครับ ก็รู้สึกแบบโอเคเลย
โอเคกับที่มันมีที่มันยังใช้ได้อยู่
ใช่ครับ
อยู่ได้ยาวๆแต่อัปเกรดจะเป็นอัพตัวไหน
ใช่ ก็น่าเป็นหนึ่ง
Z9
ก็ยังครับมันไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้น แต่คือต้องดูราคาให้ drop ลงมาอีก
อ่ะไป
ครับ
ใช้กล้องรุ่นอะไร
Nikon D750 ครับผม
750
ประกบกับ 58 f 1.4
อ้าวแต่เพื่อนๆใช้ Nikon ใช้ mirrorless กันหมดนะ เรา DSLR คนเดียว
ชอบไฟล์ฮะชินไฟล์
ชินไฟล์
ทำงานง่ายกลับบ้านก็คือ sync ทำสีสบาย
อ๋อ
ครับ
แล้วจะมีอัปเกรดไหม
มีแผนอัปเกรดเพราะว่ารู้สึกว่ากลางคืนโฟกัสยากมาก
แล้วเปลี่ยนเป็นรุ่นไหน Z8
ไม่รู้
Z9
ดูจากการใช้งานไม่น่าจะได้ใช้สูงมากเต็มที่น่าจะ Z6
Z6 Mark II
ใช่ อาจจะ Mark II อะ
Mark II
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือพอใจอยู่
พอใจเรื่องโทนสีเรื่องความไวในการถ่ายช่วงของกลางวันอะไรอย่างนี้
แต่น้ำหนักเขาเยอะนะ
พอดีเป็นคนแข็งแรงครับ
แข็งแรง
ใช่ครับ
แข็งแรงด้วย
ใช่ยกไหวย
กไหว
ใช่อุ้มง่ายสบาย
ไม่ถึงกล้อง
กล้องกล้อง
อ๋อกล้องกล้องเนาะกล้องเนาะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ไม่ใช่อย่างอื่นนะ
สวัสดีครับใช้
ครับ
Z6 Mark 2 ครับ
Z6 Mark 2กับเลนส์
เลนส์ 24-70 f4
อ้าวทำไมใช้เลนส์ normal
พอดีรู้สึกว่าระยะมันครบช่วงกว่า
ครบช่วงกว่า
ใช่ครับ wide ก็ได้เป็น normal ก็ได้
แต่มัน F4 นะ
มีแผนว่าจะอัพอยู่ครับ
อัพอยู่
อัพเป็น 2.8
2.8
ใช่
ติดต่อทางผมได้ World Camera มีขาย
แหมการตลาดจริง
แน่นอน แล้วกับเซตที่ใช้อยู่เนี่ยมันพอแล้ว
ๆยังครับ
อย่างอัพไปตัวไหนอีก
ก็
ถ้าไม่ใช่เลนส์นี้มีแผนที่จะอัพอยู่แล้ว แต่ตัว body กล้องมีไหม
body กล้องก็คง เต็มที่อาจจะเป็น Z6 II อีกตัวหนึ่ง
Z6 ตัว
ใช่ Z6 II แต่อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ยังใช้อยู่
ใช่ครับ
สอง body เลย
ใช้เป็นสอง body ทำงานสะดวกกว่า
ทำงานสะดวกกว่า
ใช่
ทีนี้ผมฝากผลงานเลย ช่องทางการติดต่อง่าย
IG ครับ
IG
เป็น port port จุด
จุด
แล้วก็ PV ใช่ครับ
ก็ IG เป็นชื่อภาษาไทยครับ search ได้เลยแล้วเขียนว่าถ่ายกับลุง
ถ่ายกับลุง
ใช่ครับ เป็นชื่อภาษาไทยเลย
เอาไม่ใช่
พิมพ์ปุ๊บก็เจอเลย
ไม่ถ่ายกับน้าเหรอ
ไม่
เขาไม่ใช่สายน้า
พอเดิน <laughs> ลุงดีกว่า
ลุงดีกว่าโอเค
ใช่
ชื่อเพจอะไร kii.photograph ทั้งเพจ Facebook ทั้งเพจ IG ครับ
ชื่อเพจ Facebook นะครับ เป็นเฉียบโฟโต้ครับผม
เฉียบ
ครับผมเฉียบโฟโต้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณทั้ง 4 คนมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ
จบไปแล้วนะครับ กับการสัมภาษณ์ของเหล่าช่างภาพว่าเขาใช้กล้องอะไรเลนส์อะไรและเหตุผลอะไร ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทาง World Camera Channel ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ